หิมะตกแล้วจ้า สวัสดีกับช่องแม่เหมียวฟินแลนด์ Channel ค่ะ สวัสดีเพื่อนๆอยู่ไทยแล้วก็อยู่ต่างประเทศหรือว่าทั่วๆโลกที่ได้รับชมคลิปนี้จ้ะ มื้อนี้แม่เหมียวพาออกมาหน้าบ้านจ้ะ ออกมาเบิ่งหิมะตกมื้อแรกนะคะ วันแรกของประเทศฟินแลนด์หรือว่าเขตที่แม่เหมียวอยู่นี่จ้ะ เพิ่งจะตกได้บ่นานนะคะ เบิ่งค่ะ หน้ารถแม่เหมียวกำลังขาวเลยจ้ะ แต่ก็บ่รู้คือกันว่าเพิ่นจะตกนานบ่ มื้อนี้แม่เหมียวยังบ่ได้เบิ่งสภาพอากาศนะคะ เบิ่งแม่เหมียวพาเบิ่งค่ะว่าละอองหิมะเพิ่นกำลังตกเพิ่นเป็นแบบใดนะคะ เดี๋ยวแม่เหมียวพาย่างชมนะคะ สัญญาณความหนาวมาแล้วค่ะ สัญญาณความหนาวมาแล้ว แต่ละปีนี่บ่อยากให้มีฤดูหิมะดอกจ้ะ ถ้าเลือกได้อยากให้มีแต่ฤดูร้อนเนาะ แม่เหมียวค่อยจะได้ปลูกผักกินค่ะ ตอนนี้แม่เหมียวพาย่างออกมาเบิ่งหน้าบ้านนะคะ เฮาเบิ่งสวนข้างบ้านก่อนค่ะ อันดับแรก เบิ่งเนี่ยค่ะ เริ่มขาวแล้วนะคะ บรรยากาศต่างๆ เบิ่งแน่ค่ะ ลมค่ะ แฟนแม่เหมียวเพิ่นก็ได้คว่ำถังแล้วนะคะ คว่ำถังน้ำ เพราะว่าถ้าเฮาบ่คว่ำนี่มันจะเป็นน้ำแข็ง แล้วก็ถังจะแตกค่ะ เพิ่นบอกว่าถ้ามื้อใดบ่ลมเพิ่นจะฟ้าวไปบ้านซัมเมอร์ค่ะ ไปปล่อยน้ำออกนะคะ เพราะว่าน้ำอยู่ที่เฮามีถังเก็บน้ำฝนเนาะ ก็ต้องไปปล่อยออกจ้ะ เพราะว่าถ้าเฮาปล่อยไว้มันจะเป็นน้ำแข็ง มันจะดันให้ถังแตกนะคะ เบิ่งนะคะ บรรยากาศ มันกะหนาวหนาว <laughs> ลมแม่จ๋า ลม ลม เบิ่งแน่ค่ะ โอ้ยเนาะ ขาวไปหมดเลยแม่นบ่จ้ะ เอาเดี๋ยวแม่เหมียวพาย่างชมบรรยากาศนะคะ พาย่างชมบรรยากาศก่อน มื้อนี้บ่มีคลิปลงนะคะ เอาตัวนี้ละพาเพื่อนๆออกมาชมบรรยากาศด้านนอกนะคะ พามาชมบรรยากาศด้านนอกหนาวๆแบบนี้ หิมะตกแบบนี้ล่ะจ้ะ แม่เหมียวให้เบิ่งนะคะ เห็นละอองขาวๆว่าจ้ะ นี่ล่ะ เป็นละอองหิมะนะคะ แล้วทุกปีนี่ก็จะความหนาก็จะประมาณ 10 เซน 20 เซน เคยหนาสุดตั้งแต่แม่เหมียวมาอยู่ฟินแลนด์นะคะ ก็ประมาณ 20 เซนหิมะหนาสุดนะคะ ตรงเขตหน้าบ้านแม่เหมียวนี่นะคะ ถ้าอยู่เขตลัปแลนด์ก็จะหนาจ้ะ ก็จะหนาอยู่ เพราะว่าเขาเจ้าตกนานนะ แม่เหมียวพาย่างเบิ่ง แม่เหมียวได้ยินเสียงแฟนเพิ่นเก็บของอันนั้นอันนี้นะคะ บรรยากาศหนาวจ้ะ วิถีชีวิตในต่างประเทศกะแบบนี้ล่ะค่ะ ก็มีข้อดีข้อเสียเนาะ แต่ว่าคันเลือกได้กะอยากอยู่เมืองไทยนั่นล่ะ คนในอยากออก คนนอกอยากเข้า เพิ่นว่าเนาะค่ะเนาะ คืออยู่เมืองไทยเฮากะทำมาหากินไปนะคะ กะค่าครองชีพกะบ่สูง แต่ว่ารายได้นี่กะแล้วขึ้นอยู่กับคนขยัน หรือว่าถ้าผู้เขาเจ้าทำงานราชการกะชีวิตครอบครัวก็ดีขึ้นมาแน่นะคะ คันชาวบ้านเฮากะ คันผู้ขยันกะร่ำรวยได้คือกันนะจ๊ะ บ่แม่นจำเป็นต้องแต่มาอยู่เมืองนอกเนาะ จั่งแม่เหมียวนี่กะ ลมพัดลมเพจั่งใดมานะคะ <laughs> จั่งใดมาอยู่ต่างประเทศ เว้ามาก็งึดเจ้าของนะคะ เว้าไปคุยไปนะคะ แล้วก็พาเบิ่งไปนำ พอช่วงฤดูหิมะนี่กะ ตรงนี้นะจะขาวไปหมดเลยนะคะ แฟนแม่เหมียวนี่เพิ่นเอาอันรถมอเตอร์ไซค์ที่ขับกับหิมะนี่ออกมาไว้แล้วจ้ะ กะต่อคันฤดูหิมะแล้วเพิ่นก็จะขับตัวนี้นะคะ ขับไปบ้านแม่ย่าทางพู้น ข้ามไปพู้นนะคะ เพราะว่ามันเป็นหิมะมันจะขับง่ายจ้ะ แม่เหมียวพาเบิ่งต้นแอปเปิลที่แม่เหมียวลงไว้นะคะ นี่ค่ะ เพิ่นก็จะตายแล้วนะคะ เพิ่นจะเป็นแบบนี้ เฮาก็มาลุ้นกันว่าปีหน้าเพิ่นจะงอกขึ้นมาให้แม่เหมียวเบิ่งบ่เนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าหยัง กะทุกปีก็จะปลูกไว้แบบนี้ ถ้าคือเพิ่นบ่ตายเพิ่นก็จะ พอหน้าหนาวเพิ่นจะงอกขึ้นมาอัตโนมัติ ดอกไม้คือกันเด้จ้ะ ดอกไม้ก็คือกัน เวลาเฮาทำเสร็จแล้ว ปลูกเสร็จแล้วจั่งซี้ ถ้ามันบ่ตายมันจะงอกขึ้นมาของเพิ่นเองดอก ว่าแต่เห็นแดดนะคะ แต่ว่าแม่เหมียวก็มาลุ้นกันว่ามันจะติดบ่ เพราะว่าหยัง แม่เหมียวเอาต้นน้อยเกินไปมาปลูกแม่จ้ะ ย้านมันบ่ทน ย้านฮากมันบ่ทันได้ติดแล้วมันก็ตาย แต่ถ้ามันบ่ติด เดี๋ยวแม่เหมียวพาไปหาซื้อต้น เป็นต้นใหญ่ๆแหน่มาปลูก เฮาก็มารอลุ้นเบิ่งซะก่อน ฮอดปีหน้าก่อนเนาะจ้ะ ฤดูร้อนปีหน้า นี่ค่ะ บรรยากาศท่งไฮ่ท่งนา หรือว่าพื้นที่ที่แฟนแม่เหมียวพากันเก็บตรงนี้ก็จะเป็นแบบนี้ ปีนี้แฟนเพิ่นก็จะมีหม่องเก็บหิมะหลายละจ้ะ เพิ่นก็จะดันหิมะมาตรงนี้ตรงนี้เลย เพราะทุกปีน่ะ ตรงนี้มันรกเนาะจ้ะเนาะ มันเป็นที่ขยะของปู่ กองขยะของปู่น่ะแหม มันก็รก มันบ่มีหม่องไว้หิมะ ปีนี้ทำความสะอาดเรียบร้อยจ้ะ ทำความสะอาดเรียบร้อยนะคะ แล้วก็พร้อมที่สิเอาหิมะมากองนะจ๊ะ ก็สิดันมากองนะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้อัน ตรงนี้เขาเจ้ามาไถแล้วนะคะ อยู่ต่างประเทศนี่หรือว่าอยู่ฟินแลนด์นี่เขาเจ้าจะบ่ใส่ปุ๋ยเคมีหรือสารเคมีนะคะ เขาเจ้าเกี่ยวข้าวออกแล้วหรือว่าปลูกหญ้าแล้วเขาเจ้าจะมาไถ ไถพรวนดินแบบนี้ แล้วเขาเจ้าจะเอาขี้หมู ขี้วัว ขี้ม้ามาใส่นะคะ แล้วก็หิมะก็จะตกลงมาทับแบบนี้ค่ะ พอถึงหมดฤดูหิมะนะคะ หมดฤดูหิมะหรือว่าเริ่มเข้าฤดูร้อน เขาเจ้าก็จะเอาไถมาไถ แล้วก็เอาคาดมาคาด พรวนพรวนพรวนดิน แล้วก็จะปลูกหยังเขาเจ้าก็เริ่มปลูกจ้ะ แล้วก็มันก็จะเป็นปุ๋ยหมักไปในโตนะคะ ตรงแล้วในดินเนี่ยมันจะมีหิมะ แล้วน้ำมันจะซึมลงไป มันก็เลยเพียงพอต่อการปลูกผักหรือว่าปลูกอิหยังต่างๆนะแม่จ้ะ แล้วร่องนี่เห็นแฟนบอกว่าปีหน้าเขาเจ้าจะมาขุดนะคะ ตรงนี้พวกแม่เหมียวบ่ต้องขุดเองนะคะ คนที่เขาเจ้ามาเช่าที่เนี่ย เขาเจ้าจะเป็นผู้ขุดเอง เพราะว่าเขาเจ้าต้องการระบายน้ำออกจากสวนจากที่ที่เขาเจ้าปลูกของต่างๆนะคะ เพราะว่าถ้ามันขังเยอะเกินไป เดี๋ยวก็รากผักหรือว่ารากอิหยังที่เขาเจ้าปลูกน่ะ มันจะเน่านะคะ เขาเจ้าก็ต้องระบายออกค่ะ เนี่ย ตอนนี้หนาวอยู่นะคะ แต่ว่าแม่เหมียวก็พามาชมบรรยากาศเนาะ พามาชมบรรยากาศหิมะตกวันแรกมื้อแรก อยู่หน้าบ้านค่ะ ออกมาสูดอากาศหายใจแหน่ค่ะ อยู่แต่ในบ้านหลายกะอุ่นดีจ้ะในบ้าน แต่ว่าก็ออกมาสูดเอาอากาศเย็นๆเข้าปอดนำแน่เนาะจ้ะ เปลี่ยนอากาศเข้าในปอดนำแน่เนาะจ้ะ ไปค่ะ เฮามาย่างไปในบ้านเนาะ หนาวแล้วค่ะ หนาวแล้ว เสียงแฟนลาวเฮ็ดอิหยังบุข้างในค่ะ ถ้าเป็นหน้าหนาวมานี่ เดี๋ยวจะซ่อมเครื่องทำความอุ่นแน่ เดี๋ยวก็ต้องอันนั้นอันนี้ ลาวเฮ็ดของลาวจั่งซี้ทุกปีนะคะ เพราะว่าบ้านของแม่เหมียวนี่มันเป็นบ้านสมัยเก่าแม่จ้ะ มันต้องใช้ความอุ่นด้วยไม้ ค่อยจะอุ่น แล้วก็ใช้ไฟฟ้าพร้อม แต่คุยกันแล้วค่ะว่าปีหน้าเนี่ย จะให้ช่างไฟมาเบิ่งให้ แล้วก็เดินระบบทุกอย่างมาเป็นไฟฟ้าหมดนะคะ ใช้ต่อจากตัวนี้มาเข้าบ้าน ระบบความอุ่นต่างๆ จะใช้ไฟฟ้าหมดนะคะ ปีนี้นะ หาเงินบ่ทันจ้ะ แพง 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 ค่าใช้ค่าจ่ายกะแพงคักเนาะค่ะเนาะ ก็เลยบอกกันว่าปีหน้าค่อยเฮ็ดแล้วกัน เก็บเพิ่มอีกนิดหน่อย หามันเกินงบนะคะ ปีนี้กะหาเงินซื้อไม้มาทำความอุ่นก่อนจ้ะ ตอนนี้แม่เหมียวพามาอยู่บรรยากาศหน้าบ้านแล้วนะคะ เอาค่ะ แม่เหมียวหนาวคักแล้วค่ะ เดี๋ยวขอพาเข้าบ้านก่อนเด้อจ้า คลิปนี้ก็พาออกมาชมหิมะแค่นี้ล่ะจ้า แม่เหมียวก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่เหมียวทำคลิปต่อๆไปในเด้อจ้า แม่เหมียวฟินแลนด์ Channel สวัสดีค่ะ เดี๋ยวก็สิได้เบิ่งหิมะบ่อยๆแล้วนะคะ อย่าฝ่าเบื่อแม่เหมียวเด้อจ้า